สมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชา แสดงปฏิกิริยาต่อต้านนโยบายว่าที่รัฐบาลใหม่ของประเทศไทย ที่ต้องการขับไล่แรงงานชาวกัมพูชา ชาวลาวและชาวเมียนมาออกจากประเทศไทย แถมชี้การเมืองไทยในตอนนี้แม้พรรคก้าวไกลจะชนะการเลือกตั้ง แต่ใช่ว่าจะได้เป็นนายกเสมอไหร่ ข้อมูลดังกล่าวถูกเปิดเผยโดยสมเด็จฮุนเซน กล่าวในระหว่างการประชุมกับแรงงานเกือบ 20,000 คน ที่นิคมอุตสาหกรรมคำตันจากโรงงานในจังหวัดกันดาร จังหวัดกำปงสปือ และจังหวัดกำปงชนังในเช้าวันที่ 3 มิถุนายน 2566 หลังเขมรได้รับข้อมูลบางอย่าง โดยอ้างว่านโยบายเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวของพรรคก้าวไกล จะขับไล่แรงงานต่างด้าว ชาวกัมพูชา ลาวและเมียนมา นายกเขมรมองว่าอาจเป็นอันตรายต่อเศรษฐกิจไทย ไม่กระทบต่อชีวิตแรงงานเฉพาะกัมพูชาเท่านั้น แต่ยังกระทบต่อห่วงโซ่การผลิต รวมถึงสถานประกอบการในไทยจะขาดแคลนแรงงานไปด้วย ต่างจากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่มีการเปลี่ยนจากแรงงานผิดกฎหมายเป็นแรงงานถูกกฎหมาย สมเด็จฮุนเซนกล่าวเสริมว่า นโยบายนี้อาจไม่ได้รับการสนับสนุนจากประเทศเพื่อนบ้าน เช่นลาว เมียนมา และกัมพูชา ว่าที่นายกของไทยควรระมัดระวังในการนำเสนอ และดำเนินนโยบายของตน ที่มีการขู่ว่าจะไล่คนงานกัมพูชา แน่นอนฉันจะไม่แทรกแซงการเมืองประเทศไทยของคุณ ฉันแค่หวังว่าคุณจะมองให้กว้างไกลกว่านั้น แต่สิ่งนี้ได้ส่งผลกระทบต่อคนงานของเราที่ทำงานในประเทศไทย และในการนี้เราได้สั่งการให้กระทรวงแรงงานและการฝึกอาชีพ สถาบันและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด ให้ความสนใจและจับตาแรงงานกัมพูชาในประเทศไทยให้มากขึ้น ผมขอย้ำเตือนให้ข้อแนะนำเกี่ยวกับแรงงานกัมพูชาในต่างประเทศ นายกรัฐมนตรีกัมพูชากล่าว นอกจากนี้ นายฮุนเซนยังแสดงความเห็นเกี่ยวกับการเมืองไทยในปัจจุบันด้วยว่า การที่พรรคคุณชนะเลือกตั้งไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี และสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ คุณจะต้องใช้คะแนนเสียงสูงสุด 376 เสียงในการจัดตั้งรัฐบาล แต่นี่มีแค่ 151 เสียง ไม่ทันไรก็ถึงขั้นขู่ไล่คนงานกัมพูชาและลาวเลยหรอ งานนี้ทำเอาเขมรบางคนเดือด คอมเมนต์ว่าถ้าไทยทำแบบนั้น เราควรจำกัดสินค้าไทย และช่วยเพิ่มการผลิตภายในประเทศของเราดีกว่า เพราะการผลิตได้เองในท้องถิ่นจำนวนมาก จะสามารถสร้างงานจำนวนมากตามไปด้วย ต่อมาบอกเขมรคนไหนที่ต้องการเข้าไทย ฉันอยากจะบอกว่าไปเกาหลีดีกว่า แต่ชาวเขมรจำนวนไม่น้อยที่เห็นต่างจากนายกฮุนเซน เพราะในฐานะที่คุณเป็นนายกรัฐมนตรีกัมพูชา คุณมีหน้าที่รับผิดชอบในการหางานให้กับแรงงานกัมพูชา ที่กำลังจะถูกทางการไทยไล่ออกจากประเทศ อย่าโยนความผิดไปให้นายกคนใหม่ที่ถูกคนไทยเลือก ไทยปกป้องผลประโยชน์ของพวกเขาเสมอ ในขณะที่กัมพูชากลับปกป้องผลประโยชน์ของเราให้แก่จีนและเวียดนาม มีคนเขมรที่ทำงานในไทยคอมเมนต์ว่าฮุนเซนฟังข่าวปลอม fake news ฉันไม่เห็นนโยบายที่เกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกลที่เพิ่งชนะการเลือกตั้ง ว่าจะไล่คนเขมรออกนอกประเทศ มีแต่จะเพิ่มเงินเดือนให้แรงงานทุกคน ลดภาษีลดค่าไฟ และมอบเงินเดือนให้ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป รวมถึงเด็กแรกเกิดรัฐก็เข้ามาดูแล อีกคนบอกว่าพรรคก้าวไกลไม่มีนโยบายขับไล่แรงงานเขมร พม่าและลาว มีแต่จะเพิ่มค่าแรงวันละ 450 บาท นี่คือข่าวดีสำหรับแรงงานเขมร คนต่อมาคอมเมนต์ว่าให้สมเด็จฮุนเซนตั้งโรงงานขึ้นในท้องถิ่น และขึ้นค่าแรงจะได้ไม่มีแรงงานข้ามชาติอีก เหมือนทำโรงงานอย่างไทย มีเงินเดือนและกฎหมายแรงงานแบบเดียวกับไทย แค่นี้ก็ลดการโยกย้ายถิ่นฐานแล้ว อีกคนตอบกลับว่าใช่แล้ว ฮุนเซนคุณมันตาบอด เผ่าพันธุ์ของคุณคือจีนกับเวียดนาม เห็นอุ้มชูสัมปทานที่ดินให้กัน โดยไม่เห็นหัวคนในชาติตัวเอง แรงงานเขมรในประเทศไทยที่ติดคุกทำไมคุณไม่พูดถึง หรือช่วยเหลือล่ะ อีกคนบอกพวกเขาปกป้องดินแดนของพวกเขาอย่างดี ไม่เหมือนเขมรเรา คนเวียดนามกับคนจีนมาทำธุรกิจได้ตามใจ มีสิทธิ์มากกว่าเจ้าของประเทศ ไม่แปลกที่คนนับล้านวิ่งไปทำงานในประเทศไทย เกาหลีและญี่ปุ่น ฮุนเซนน่าจะละอายใจตัวเองบ้าง หากไทยจะไล่แรงงานออกจริงๆ ก็เป็นสิทธิ์ของพวกเขา ต่อมาบอกเจ็บใจไหมที่เขาบอกว่าจะไล่คนงานออก ไม่จ้างแรงงานเขมร ฮุนเซนยึดประเทศกัมพูชามาหลายสิบปี ประชากรน้อยลงแถมยังไม่มีงานทำ ประชาชนยังตะโกนถึงสันติภาพและการพัฒนาบ้านเมืองอยู่ตลอด ถ้าแรงงานเขมรในไทยกลับมากัมพูชา คงจะว่างงานน่าดู คนสุดท้ายบอกเศรษฐกิจของไทยจะพังทลายไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมีประเทศอื่นมาแทนคนเขมรและลาว แต่คนที่เดือดร้อนคือเราต่างหาก เศรษฐกิจไทยมีแต่จะโตขึ้น ผมเชื่ออีกไม่นานประเทศไทยจะเติบโตเท่ากับเกาหลีใต้ ข้อมูลจากกรมการจัดหางาน สำนักบริหารแรงงานต่างด้าว อัปเดตเมษายน 2566 มีจำนวนแรงงานข้ามชาติและกลุ่มคนที่ได้รับอนุญาตทำงานทั่วราชอาณาจักรไทย มีทั้งสิ้น 2,744,631 คน และจากข้อมูลปัจจุบัน กัมพูชาเปิดเผยว่ามีแรงงานเขมรประมาณ 1,200,000 คน ทำงานในประเทศไทยทั้งถูกและผิดกฎหมาย เป็นเพราะเวรกรรมหรืออะไรไม่ทราบได้ แรงงานชาวเขมรต้องเจอกับวิบากกรรมอยู่ตลอด นอกจากกระแสที่ฮุนเซนอ้างว่าพิธาจะไล่คนเขมรออกจากไทยแล้ว แรงงานในประเทศตัวเองก็มีปัญหาเช่นกัน ล่าสุดลูกจ้างของโรงงานแมทเทคอินคัมออกมารวมตัวเพื่อประท้วงมากกว่า 200 คน เนื่องจากโรงงานประกาศขาดเงินในการว่าจ้าง ซึ่งไม่จ่ายเงินเดือนพนักงานมานานถึง 3 เดือนแล้ว สร้างความไม่พอใจแก่คนงานเป็นอย่างมาก ส่วนเคสต่อมาจะเป็นแรงงานชาวเขมรชื่ออารี ทำงานในประเทศเกาหลีใต้เกือบ 5 ปี แต่โดนนายจ้างเบี้ยวจ่ายเงินเดือนไม่ครบ ซึ่งมียอดรวมทั้งหมด 70 ล้านวอน หรือเกือบ1ล้าน9แสนบาท แต่ได้เงินแค่9ล้าน5แสนวอน ประมาณ 260,000 บาทเท่านั้น ตอนนี้นายจ้างหนีเข้ากลีบเมฆไปซะแล้ว จากเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น แสดงให้เห็นว่ากัมพูชามีปัญหาในด้านแรงงานหลายมิติ ขาดการสร้างงานให้คนในชาติ ซึ่งก็ไม่รู้เมื่อไหร่การพัฒนาจะมีทิศทางที่ดีขึ้น ในฐานะเพื่อนบ้านคงได้แค่จับตาดูอยู่ห่างๆ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Amazing ASEAN เพื่อพูดคุยกันในประเด็นต่อไปครับ